สวัสดีครับ ท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Windows 10 Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox นะ Infection Smile มีแต่หน้ายิ้มเท่านั้นแต่ชีวิต <laughs> I love this game so much เอ้ยตรงนั้น เอ้ย ตรงนั้นผมเห็น เอ้ย ตรงนู้นเขามี อู้ my god เอ้ย ตรงนั้นเป็นทางลัดนี่หว่า เอ้ย จริงๆ เราก็ขี้เกียจไปตรงนั้นนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวไอ furry มันจะพยายามมาโจมตีเราจน dead. Today you die. Today we going to die. ไปโดน <gasps> ไปแล้ว อุ้ยดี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 โอ้ ตอนนี้นะครับ มีเหมือนมีคนครับ อุ้ย ตรงนี้มันเป็น อุ้ย furry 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 ว่าไง furry ว่าดี furry furry เออว่าไง furry เออตาย ไม่ผมโดนเออ ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณมาก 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 ผมจะพยายามมาตีเลยเพื่อนๆนะเพื่อน เพื่อนเป็นคนที่ดีมาก <laughs> เพื่อนระวัง เพื่อนระวัง ตัวนี้อะไรอ่ะ โอ้เขาเป็นเหรอ เป็นเหรอฮะ อุ้ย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 เขาเป็นแล้ว ไม่อย่างที่น่าสงสาร น่าสงสารอุ้ยคนนั้นเขาตายไปแล้วน่าสงสารจริงๆ โอ้โหชื่อสีแดง เห็นอย่างกระทันหันเต็มตา ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา โอ้เฮ้ยเราช่วยให้เราช่วยให้ ช่วยให้ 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 ไม่ ผมจะโดนแล้ว ไม่ โอ้โห เพื่อน ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพื่อน you stupid เอามานี่ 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 ทุกคนนี่แบบ อะไรของมันวะ ผมช่วยคนอื่นแล้ว ผมมีความเป็นการผู้เสียสละที่สุด ผมว่าต้องเป็นผู้ที่โชคดีที่สุด เพราะว่าผมต้องช่วยคนอื่นนะจ๊ะ โอ้ชื่อสิคะหรือว่า furry มันเนียนๆ โอ้ เสียงอะไรมันแตกอ่ะ อ๋ออะไรวิบอลแตก รีบไปรีบไปอย่าโดนไอ้กล้องถ่ายรูปนะ มันจะทำให้คุณนั้นรู้สึกยิ้มมากเลยนะ คือทำให้คุณนั้นแบบ Ew what the นะ จะทำให้คุณนะครับแบบ I love นะ I love this so much.
เพื่อนไปแล้ว ตายไปแล้วคุณหนึ่งนะ โอ้โห คืออย่างนี้ไม่ต้องไปอ่ะคือแบบ มันเก่งอยู่แล้วอ่ะเราต้องแบบพูดแบบกล้าหาญอ่ะอุ้ยเพื่อน ผมรักเพื่อน โอ้เพื่อน โดนแล้วเหรอเฮ้ยเพื่อนขอบคุณมากเลย <laughs> เฮ้ยดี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  เฮ้ยพี่เลโทล็อกพี่เลโทล็อกเอ้ยลบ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  ลบลบลบ ลบลบลบ ลบ ลบลบลบ ผมอัด คลิป อยู่ พี่เลโทล็อกผมอัดคลิปอยู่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  จริงๆผมอัดคลิปอยู่ ผมด้วยโอ้โหเพื่อนโอเคโอเค อุ้ย ช่องผม ชื่อ Windows 10 Channel อย่า ลืม ไป กด ติดตาม ด้วย นะ ผมชื่อช่อง Windows 10 Channel อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะ ว่าไงพี่เลโทล็อกแหมหน้าตาที่แบบอยากแบบ โอ้โหคือดีนะที่เขาอัดคลิปอยู่อ่ะ อย่าได้นะผมกดแล้วพี่เอเลโทล็อก เย้นะครับอันนี้ผมอัดในไมค์นะคือผมจริงๆผมอัดจริงๆผมอัด ปัด <laughs> ไฟเฮ้ยมันพูดได้ไงอ่ะไฟ <laughs> โอ้แมน นี่นาย โอ้โห เสียงอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียง ที่จับ impostor อุ้ยแสงเลเซอร์นี้ทำให้คุณนั้นรู้สึกแบบ อุ้ยอุ้ยไอ้หน้ายิ้มตัวนั้นนี่แบบกวนตีนกวนตีนกวนตีน เอ้ยเพื่อนเพื่อน เอ้าผมโดนแล้วพี่พี่ชาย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  โอ้ พี่ขอบคุณมากเลยอะพี่ชายพี่ชายมาจะเป็นพวกเรากันเถอะโอ้ยน่ากลัวจริงๆอะพี่ชาย ไม่ Reset นะดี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 ออกดีออกดีออก ไม่เอ้ยเอ้ยเอา <laughs> อีเลโชหลอกตายโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เราเล่นแบบนี้มุกฮามุกฮามุกฮามันเป็นแค่มุก อันนี้คือมุกฮามุกฮามุกฮา เออเอา มันคือมุกฮาจ้ะพี่ชายมันคือมุกฮาเนี่ยคือมุกฮาดูดิ พี่ชายมาดูดิมาดูดิคือมุกฮามันคือมุกฮา มันฮาที่สุด ทำให้คุณนะรู้สึกแบบ ไม่เคยเจอมาในชีวิตก่อนอะ คือมันไม่เคยเจอในชีวิตก่อนอะ ปิดว่า <laughs> โอ้โอ้มาได้ไง เอาได้ไงมาได้ไงพี่เลโชหรอกโอเคขอโทษทีนะ ขอโทษ ไอเขียนภาษาอังกฤษเกลียดจริงๆ ผมเกลียดชีวิตนี้นะ ขอโทษทีขอโทษทีไอ้ห่านี่แมปมันเปลี่ยนภาษาไทยไม่ได้เฮ้ย โอ้โห กวนเท้ามากเลย โอ้โห ขอโทษทีขอโทษทีผมแปลให้ว่ามันคือขอโทษทีนะคะพี่ มันคือขอโทษทีมันคือแปลว่าขอโทษที พิมพ์มันไม่ได้เลย ขอโทษที <laughs> ไม่ได้อัดคลิปด้วย อีโมด ไม่เป็นไร โอเค <laughs> พี่ภาษาอังกฤษยังไว้พี่เก่งอยู่แล้วครับพี่เก่งอยู่แล้วครับอัดคลิปตรงเนี้ย โอ้อีกสักประมาณเดี๋ยวจะล่อให้ถึงครึ่งชั่วโมงเลยครับ คลิปนี้ ตอน นี้8 นะ 9 นาทีแล้วเหรอ ตอนนี้9 นาที ตอนนี้เนี่ย9 นาทีแล้ว ใน คลิป อย่า ออก อย่าออกโอ้โห อย่าออกเพื่อนอย่าออกเฮ้ย Dream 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 ว้าว Dream Dream อย่า Dream อย่า B I Dream Dream คนที่เล่น Minecraft ที่เก่งที่สุดในโลก คนที่เล่น Minecraft เก่งที่สุดในโลก Dream Dream เพื่อนเราได้สูญเสียเพื่อนไปเยอะมากเลยไอคน Dream นายคือ Dream ที่แย่ที่สุดในโลก อุ้ยอุ้ยแตกอุ้ยแตกระวังระวังระวัง ว้ายมันจะการระวังระวังเพื่อนเร็ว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 อีบื้อ เกือบ เกือบ เกือบไปเกือบไป เออ เกือบไปเอ้ยบ้าเอ้ยโอ้โห What is Lambo โอ้โห มันมีการเหยียบหัวเพื่อนจะตายกันหมดเลย ออกไปเถอะ ตีฟูรี่ให้ตายให้ตายให้ตาย โอ้มันจะเปลี่ยนหน้าคน อย่างน่าสงสาร ออกไป ตาย หมดยังเนี่ยโอ้โห มันมีการเหยียบหัวไหมมันจะโดน ไอ้เบอร์ไอ้ฟูรี่ นายอย่า ผมกระโดดแล้ว โอ้ลาวา ฉันไม่ค่ะโอเคโอเคโอเค โอเค คุณเร็ว มันจะฆ่าผมแล้วเนี่ยโอ้เพื่อนไม่ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยเอ็งบุกกลางทางคำต่อเต็มที่เลย นะคำต่อเต็มที่เลยคำต่อเต็มที่เลย คำต่อเต็มที่เลยคำต่อเต็มที่ ฮ่าฮ่า เมลัมเดด พิมพ์ผิดว่ะ คูณ2เมลัมเดดดีกว่าไม่ใช่แอมเดด เม ลัม เดด เอ้าโอ้โห กุนตีนกุนตีนกุนตีนไอ้เพื่อนล็อกเก็ตก็โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มันคืออะไรอ่ะเอ้ยมันคืออะไรอ่ะ ฮ่าฮ่าแมมเดด เถอะดีพาร์ท โอ้รถไฟสู่สวรรค์ <laughs> ไอ้บ้า <laughs> ล็อกเก็ตก็เล่นเหมือนกันนะเฮ้ยเพื่อนผมนะเนี่ย เอ่ยชื่อนั้นไหม GC อุ้ยเอ้า What the fuck เฮ้ยเฮ้ยรถไฟตกได้ไงผมเดินแล้ว แอนตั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 นเฮ้ยน้องเขาเดินน้องเขาเดินเอ้ยไอ้แมลงวันเอ้ย ตอมหน้าตาผม โอเค เรามาขึ้นมาได้แล้ว อ๋อลงมาข้างล่าง โอ้โอ้โหโอ้อะไรเนี่ยโอ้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 เกินไปโอ้เกินไปกระโดดขึ้นแล้ว ฮ่าเวลัมเดด อุ้ยเสียว เสียววัดเดอะ ฟิกโอ้ God damn God damn เฮ้ย มันเอาจริงๆผมเหรอ เฮ้ย เฮ้ยแบบนี้กวนส้นเท้าจริงๆอ่ะ ไอ้แมลงวันมันก็ตอมตลอด หัวร้อนแล้วเนี่ย ตรงนี้คืออะไรอะ ทางขึ้นแบบ สุดยอดไปเลย พอแมลงวันชอบตอมอ่ะ แมลงวันชอบตอมอ่ะโอ้โหเอ้ยแมลงวันเอ้ยแมลงวันจ๋า เนี่ยมันเป็นแมลงวันชนิดโลกชนิดหนึ่งที่ชอบตามเรา หัวร้อนแล้วเนี่ย โอ้โหแมลงวันหัวร้อนแล้วเนี่ยเปิดพัดลม ชอบยุ่งเราไม่เป็น โลก เนี่ยไอ้แมลงวันเนี่ยมันอยู่ทางขวา เป็นโรคอ่ะ นะเป็นโรคอ่ะทนไม่ไหวแล้วนะ อันนี้คือผมอัดคลิปไปกี่นาทีแล้วครับ มัวแต่ยุ่งแมลงวันนี่แหละโอเคเดี๋ยวรอให้ถึงครึ่งชั่วโมงนะ อะไรของมันเนี่ยเอ้ยคนไทย เดี๋ยวผม add ผมไม่รู้จะ add APH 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 โอ้ล็อกเก็ตก็เล่นเหมือนกัน <laughs> เลเวล อุ้ยตรงนี้คือแบบ ทำมาหากินมากเลยครับท่านผู้ชม ดูดิ อู้เพื่อนเพื่อนเพื่อนนะก่อยน่าสงสารเอาเพื่อนไม่ตาย เฮ้ยไอ้นี่ <laughs> ฮ่าฮ่าเวลัมเดด ผมเขียนไว้อยู่ ฮ่าฮ่าเวลัมเดดฮ่าเวลัมเดดดู นูบ get out for here ใครมาตรงนี้นี่แบบ คือ <laughs> ไปที่ห้องเลเซอร์ก็ได้ funny moment เกินทำไมเซิร์ฟเออนี่มันเป็นเซิร์ฟเวอร์เอ้ยไม่เพื่อนอุ้ยดีดีดี อุ้ยมังคนไทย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 อัดคลิปโอ้ตายละตายละ มันกัดผมคนเดียวไม่ โอ้โห เกือบโดนแล้วไงเพื่อน เฮ้ยรีบไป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  คิดว่ารีบเข้าดีกว่า รีบ เข้าไป เข้าไป เฮ้ยทำไมมันไม่เขียนวะ ผมเกลียดชีวิตนี้ตัวเองเลย รีบ รีบเข้าไปรีบเข้าไป ไอ้ห่าน เข้า รีบเข้าไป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  นิวเดท ไอ้แมลงวันนี่กุนตีนนะ ไม่ออกสักทีอะ ไหนมันอยู่ไหนอยากตบอะอยากตบหน้า เฮ้ย นี่สินะที่ทำให้คุณนั้น sad story โอ้โห เอาสมมุติถ้าผมนะกลายเป็นฟูรี่นะ ว่าไงเพื่อน อุ้ยติดไอ้หลังคา <gasps> เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาลงไปข้างล่างเถอะผมกลับกลายเป็นคนปกติแล้วนะจ๊ะ นี่ผมกลับเป็นคนปกติแล้วนะจ๊ะ กลายเป็นคนปกตินะจ๊ะ นี่สามารถชุบชีวิตคนได้นี่ สามารถชุบชีวิตคนได้ แต่สามารถชุบชีวิตคนได้ นี่ ฟรี อ่ะ ไม่มี <laughs> เขียนผิดว่ะ เกียนติดเหรอเกียนติดเหรอติดคนติดเกมอ่ะมันคนติดเกมอ่ะฮะ เฮ้อไปซะเอานะหมด <laughs> หายละ สวยละ น้ำหายหมด สวยละ สวยละสวยละมันมีหัวโตแมนด้วยอ่ะท่านผู้ชม นี่การทำเป็น <laughs> หัวมันหัวโตแมนแปลกๆอ่ะ ล็อกเก็ตก็เป็นนะ ฟรีห้องฟรีห้องฟรีห้องนี่ทำให้คุณนั้นรู้สึกแบบดีใจอ่ะ เออ <laughs> เออว้าว นี่มาลงนี้เลยมาลงนี้เลยที่นี่คือ free at time เสียง นั่นไง ที่ผมว่าผมกลายเป็นคนปกติแล้ว โอ้โห กวนเท้า เอาน้ำหมด ใช่ละ เฮ้ยมันกัดเพื่อน ตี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 โอ้ my god เออเออลงไปข้างล่างซะ ตีมัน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 เอา ไปเป็นบอลแตก สวย มันคือการชุบชีวิตคนแบบ epic มาก คือแบบ คือยังไงแบบ easy อยู่แล้วอะ ตอนนี้ก็จะล่อไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวจะล่อให้ครึ่งชั่วโมงเลยนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะล่อไปแรงๆเลยนะ เพราะว่า ผมจะไม่ค่อยอัด Roblox เท่าไหร่เลยผมต้องอัดประมาณ Minecraft อะโอ้โอ้มัน นายก็ต้องได้เป็น impostor แล้วนะ นายคือ คูแมน <laughs> เออเออเกมดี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  เออเกมดีอ่ะ นี่เขากลายเป็น <laughs> หัวโจแมน วัดเจอเอ้าผมตก นี่สินะที่ทำให้คุณนั้น เอ้ย ฟูลี่ ฟูลี่หรอ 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 ฟูลี่ คุยไปดิช่างไปเดี๋ยวไม่ได้เบอร์ดิมันนี่เลย ตีโอ้ ทำให้ผมนั้นรู้สึกสงบนิ่ง เขาชื่อว่า <laughs> อยู่ในเอ่ย โอ้ตรงนี้ดีแบบ เฮ้ย นี่กลายเป็น go player มาเนี่ย อะไร Google เออเออ โอ้โห มันมาแล้วไงพี่ชาย พี่ชาย มันมาแล้วไง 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 เออ มันมาแล้วไง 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 โอ้โห เป็นบอลแตกไหม ไม่เป็นไร เพราะว่าผมมีการช่วยชีวิตได้ เพราะว่าผมมีการช่วยชีวิตได้ นี่ มันต้องอย่างนี้ ตาจะขึ้นลงมาแล้ว โอเค ผมกลับมาความเป็นปกติแล้ว โอเค ตอนนี้น้ำขึ้นมาแล้ว กลับเพื่อน เออ ตาย ที แบตไม่ค่อยได้เรื่องแล้ว ถ้ามีมีดเมื่อไหร่ผมจะ ตีให้มันแตกอ่ะ ไม้แตกสักที เดี๋ยวสักพักก็ ขึ้นไป เซิร์ฟเวอร์นี้เล่นเยอะอ่ะเซิร์ฟเวอร์นี้แบบโคตรดีอ่ะนะเล่นสบายสบายเพลินเพลิน สบายสบายเพลินเพลินสบายเพลินเพลินสบายเพลินเพลิน สบายเพลินเพลิน โอ้ว่าไงเพื่อนว่าไงว่าไงว่าไงผมเป็นคนแบบ บริสุทธิ์นะเฮ้ย วัดดี วัดดี นายจะทำให้กลายเป็นคนปกตินะถ้าแกอยู่ด้านล่างอะนะ เขาเป็นคนปกติคนปกติโอ้ ชิตดาวไม่บา ฮ่าฮ่าฮ่าว่าเราได้ฆ่าฟูรี่ไปที่เรียบร้อยเลยฟูรี่นะ น้ำขึ้นมาแล้ว <laughs> เสียงแบบโอ้ my god อันนี้คือทำให้คนนั้นรู้สึก ไปมาจับกินเลยเอาข้างล่างดิ ไอคุณผู้หญิงแสนสวยสวย นี่ คุณผู้หญิงก็จะกลายเป็นผู้หญิงคนปกติ คุณหญิงก็จะกลายเป็นผู้หญิงปกตินะจ๊ะ <laughs> เจอน้ำ เจอน้ำผู้คนเข้าไปทำให้ทุกคนนั้นรู้สึก เป็นแบบ เอามาเฮ้ยเฮ้ย ทำจะระเบิดทำจะระเบิดรีบลงไปข้างล่าง โอ้ my god Oh my god อุ้ยมีคนเป็นมีคนเป็นมีคนเป็น รีบลงไปรีบโอ้คนเต็ม โอ้ This is so epic เดี๋ยวก็เดี๋ยวอุ้ยไอ้ห่านี่มันมาอีกแล้วตบมันตบมัน <laughs> หรือว่าทุกอย่างน่าสงสาร เรียบร้อย ตาย โอเคก็ คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับคลิปนี้ก็น่าจะรอดไปแบบเต็มที่ที่สุดในโลกเลยอะ เราจริงๆนะคลิปนี้รอดไปเต็มที่เลย เพื่อนช่วยกันตีกัน เอ้าบอสตายแล้ว จะดรอปอะไรอ่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอ้าไม่ได้ช่วยได้แค่ ความลำบากในชีวิตของมนุษย์ เปรียบเหมือนความบนทางเข้าห้วงบุกเหวและสถานที่เสี่ยงภัย โอเค เคยเรียนสภาจะเทสตาอยู่ มาดิ มาดิข้างหน้าดิ <laughs> ฮ่าฮ่าเมลัมเจดโอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะมากนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ add ทุกคนนะครับ ไม่ว่า เดี๋ยวไม่ add ก็ได้ ใครสำหรับใครที่เป็นคนไทยนะครับ ก็ อย่าลืมไป add ผมนะ ก็จะมีอย่างนี้เลยนะ ตามผมเลย ก็คลิปนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ